วันนี้จะพามาดูปัญหาอีกข้อหนึ่งของการขุดคลองไส้ไก่นะครับ พอดีมีเพื่อนๆพี่ๆถามเข้ามาว่า ควรปูผ้ายางยังไง หรือควรขุดแบบไหนนะครับ ขุดแบบไหนขุดยังไงนี่ผมว่าศึกษาหาความรู้ได้จาก YouTube ช่องต่างๆได้นะฮะ แต่ทีนี้มาดูปัญหาที่ผมเจอ ปัญหาก็คือ การวัดระดับน้ำของ ขอบคลองทั้งสองข้างนะครับ เพราะความใจร้อนที่อยากขุด คือจะรีบขุดให้เสร็จ อยากจะให้คลองมันสวย อยากจะได้เห็นปลา อยากจะเห็นน้ำ อยากจะได้ความชุ่มชื้น ก็ขุดแล้วก็จับระดับน้ำแบบรีบๆ จริงๆมันต้องจับ มุมนี้มุมนี้จับทะแยงแบบนี้นะครับ ไปทีละหน่อยหรือการใช้เฟรม A แบบนี้ วัดเป็นระดับไประดับน้ำ จะได้เท่ากัน เหตุผลก็คือพอเราเติมน้ำเข้าไป ถ้าเราวัดระดับน้ำได้เท่ากันหมด ขอบคลองเท่ากันหมด ความลึกของน้ำอาจจะแล้วแต่พื้นที่แต่ขอบเนี่ยต้องให้เท่ากันเสมอกันไปหมด เนี่ยครับเหมือนการก่อแนวกำแพงอะครับ ถ้าคุณจับระดับน้ำไม่ดีมันจะสูงลดหลั่นกัน แต่ถ้าเนี่ยเห็นไหมฮะตรงนี้มันจะพอดีกันเปี้ยเลย ดูขอบคลองดูสวยนะครับ แต่ทีนี้มาดูตรงนี้ พอเรามาดูเนื้อหามันจริงๆ นี่ บริเวณนี้ ขอบมันจะสูงกว่า ที่อื่นๆเลยครับเห็นไหมฮะ มันจะโผล่ขอบพ้นขึ้นมาแบบนี้พ้นขึ้นมาแบบนี้ แทนที่มันจะน้ำท่วมขึ้นมาถึงตรงนี้ แต่เปล่าเลย นี่แหละครับเพราะความใจร้อนเพราะความรีบร้อน เนี่ยปัญหาที่จะตามมาก็คือ พอโดนแดดมากๆ มันก็จะกรอบขาด ฉีกง่าย นี่นะครับ และสาเหตุที่ให้ต้องใช้ ผ้ายางแบบหนาก็เนื่องจากว่าหญ้าครับ มันจะแทงขึ้นมา แทงขึ้นมาได้ของผมนี่ก็แทงเพราะของผมก็ไม่ใช่หนาที่สุด นี่ครับเห็นไหมเป็นรูละ นี่เป็นรูละ แบบนี้ มันก็จะเก็บน้ำไม่ค่อยอยู่ เนี่ยพอมาดูตรงนี้ก็จะตื้นเขินลงไป พอตรงนี้ลาดเอียงปุ๊บน้ำก็จะเยอะ น้ำก็จะเต็มเนี่ยเห็นไหมมันจะไม่เสมอกัน จริงๆแล้วอ่ะขุดให้กว้างไว้ไม่ต้องลึกมากก็ได้ครับ ลึกประมาณหัวเข่านี่ก็พอแต่ให้กว้างไว้ เพราะว่าผ้ายางมันจะกว้างประมาณ3 เมตรกว่าๆเอากว้างเข้าไว้ จะได้ไม่ต้องตัดผ้ายาง นี่ผมก็ตัดขอบบอกต้องเยอะนะ เนี่ยครับ เห็นไหม นี่เลยครับ ประเด็นคือว่าทำไมจะต้องจับระดับน้ำให้ดีมีพี่ๆเพื่อนๆถามมานะครับ เพราะว่าถ้าจะมาแก้ไขทีหลังแล้วยุ่งยากมาก ยุ่งยากมากเลยครับ ลำบากเลย ถ้าทำให้ดีตั้งแต่ตอนแรกแล้วก็คือจบทีเดียวจบเลยครับ ฝากไว้นะครับ ก่อนที่จะขุดก็ ศึกษาให้ดีดูจากคลิปของอาจารย์จนจันไดก็ได้นะครับ ผมก็ศึกษาตรงนั้นอีกทีหนึ่ง การใช้เฟรม A ในการวัดระดับน้ำขอบคลองนะครับ ลองดูนะครับ